ครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube แล้วก็ FC เมิดสุผู้สุคนครับ อยู่กับช่องนายรถไถฟอร์ดอีกเช่นเคย อยู่กับหน้างานชั่วโมงครับกับฟอร์ด 6640 ของเรานะครับ ตัวแรงประจำช่อง ปรับเกรดนะครับนะ เหมือนเดิมครับ อยู่ข้างคันแทออกมานะครับ ไปลงฝั่งทางพุ่นนะครับ หน้างานอยู่ทางบ้านเจ้าของนี่แหละครับผม ว่าก็จอดไป 2 มื้อ 3 มื้อนี่แหละครับ ได้มาลงงานต่อนะครับผม ก็ช่วงนี้หน้างานก็ยังบ่ทันหลายนะครับ ก็มีพอได้เฮ็ดประปรายนะครับผม บ่หลายนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นเย็นพี่น้อง ยามเช้านี่ โอ้ย 16 15 16 องศานะครับ มื้อเช้า หนาวจัดเลยนะครับผม อยู่กับตาบุญทันอีกเช่นเคยครับ มือฉมังของเรา รับจบนะครับ กับงานเกรด ดินก็สิบ่ได้งามปานใดนะครับพี่น้อง เพราะว่าจูดเฟียงบ่ไหม้นะครับ เกรดลงไปก็จะเป็นอุยุอายะแหน่จักหน่อยนะครับ ลูบคืนก็บ่ได้พี่น้องเอ๋ย มันเป็นก้อนเฟียงติดมานำนะครับ อย่างหลายก็ได้แค่ใบมีดเขี่ยๆไปนะครับผม ว่าดินยังอยากซุ่มหลายอยู่เนาะพี่น้อง จูดฟางก็บ่ไหม้นะครับ จูดเฟียงมื้อเช้านี่ ไหม้ให้บ่หลายนะครับ พี่น้อง ลงทางทิศตะวันตกพุ้นล่ะ อยู่ฝั่งตะวันออกลงไปทางทิศตะวันตกนะครับ โอ้ยทั้งอืดแล้วพี่น้องเอ้ยดินมันเปียก บ่ไหวครับเอาไหม ว่าองศาใบมีดเฉียงไปแล้ว มาตั้งท่าใหม่ครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้เรากะลงเล็งเบิ่งงานนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง มันสิได้บ่นะครับ มันเกิน มันหาบ มันขาดส่ำใดนะครับ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะพี่น้อง เราเอิ้นนะ <laughs> ใส่สิบอกเจ้าของ บอกลาวบ่พ่อใหญ่
มันบ่เป็นตาเบิ่งเด้อ นี่เรา
เออ
มันมีแต่เสี้ยง วนดินว่าหลายโพด
แม่น มันบ่แห้ง มันเปียก
มันเสี้ยงว่าดินบ่ไหล คือบ่จักหม่อง หม่องแล้ว
ว่าสิปล่อยลงนี่ มันเฟียงก็ขวาไปอีกก็ติ มันเป็นห้อยเป็นนี่
โอ้ย แทนที่ว่าสิคายดินมันคายบ่ได้
นี่แหละพี่น้อง หน้างานแต่ละหน้างานบ่คือกัน
น้ำบ่หลายดิ แต่คันเฮาเฮ็ดไปมันสิหลายคือความหมายอะ
แม่น มันสิบ่แล้วเป็น
โอ้ อยากหม่องแล้ว
เออ
บอกว่าเอา
เออ เอาปลา เอาให้มันแห้งมาเกรดให้มันไงพุ่นล่ะ
เออ ไงหน่อย
เอากองไว้จั่งซี้เลยแม่นบ่
เออ กองไว้จั่งซี้ จะค่อยเที่ยงมันสิเที่ยงดินเปียก
แม่น เนี่ยพี่น้อง มันเป็นสภาพนี่แหละนะครับ ก็สิได้หยุดไว้ก่อนนะครับผม มันบ่เป็นตาเบิ่งเด้พี่น้องเนี่ย มันโคโลเคเลอยู่ น่าสิแม่น เดี๋ยวนี้มันเที่ยงแล้ว
คือว่าคันมันเกิดเที่ยงได้อะ มันก็สิบ่เกิน 3 ชั่วโมงไปทั้งหมดอะ
เออ
เดี๋ยวนี้เฮ็ดไปอีกชั่วโมงหนึ่งก็แล้ว
แม่น
เออ เที่ยงก็เล่า ก็สิบ่เป็นตาเบิ่งนำ
เดี๋ยวผู้มาลงทุนก็สิว่ามันมาเฮ็ดหยังไว้ให้กันอีก อ่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้าผ่านมาเฮ็ด เดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมนะครับ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ